โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่สังเวียนไยบะกันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็มากันอีกแล้วนะครับผมสับสังเวียนไยบะโดยใน part นี้เนี่ยเป็น part ที่ 3 กันแล้วนั่นเองครับผมนะโดยในสังเวียนไยบะนี้เราจะนำผู้กล้าทั้งสองฝั่งมาปะทะกันทั้งหมด 4 รอบด้วยกันครับผมซึ่งผู้ที่จะมาประลองกันในวันนี้นั่นก็คือชิโนบุและโดมะนั่นเองครับผม โอ้โหคู่นี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันครับผมนะฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นถึงเสาหลักแมลงส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นถึงอสูรข้างคืนที่2กันเลยทีเดียวเชียวครับผมนะแต่ก็นั่นแหละครับผมนะถ้าเกิดใครอ่านมังงะมาเนี่ยคงจะรู้ดีนะครับผมนะว่า2คนนี้เนี่ยมี relationship บางอย่างอยู่นะครับเนี่ยเอาเป็นว่าสังเวียนไยบะในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าระหว่างเสาหลักแมลงกับอสูรข้างขึ้นที่2ใครจะเป็นผู้ชนะกันไปในศึกครั้งนี้แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะก็โอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคนะครับนะเรามาเริ่มกันในราวที่1กันดีกว่าครับผมนะโดยสำหรับรอบแรกนี้นะครับผมนะผมจะให้ทั้ง2ฝั่งนี้เนี่ยมาปะทะกับ monster ใน Minecraft ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเจ้าซอมบี้นั่นเองครับผม ก็นี่เลยครับผมนะถือว่าเป็นการ test ability คร่าวๆก่อนนะครับผมนะแบบว่าเป็นออเดอร์แบบว่างั้นเถอะมันไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็โอเคผมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้มาแล้วนะชิโนบุมาแล้วโอ้โหตีไปได้หนึ่งทีนะโอ้โห dash ซะอย่างรวดเร็วครับนะแล้วก็อุ้ย อ๋อรู้สึกว่า dash แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยหมดนะ ลืมไปเลยว่าชิโนบุเนี่ยเขาสามารถปล่อยพิษได้ใช่ไหมจากดาบเขาเฮ้ย คนเมื่อกี้คือแบบซอมบี้คือแบบโดนฟันแล้วแบบติดพิษด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงครับผมนะและนี่คือพลังของน้องชิโนบุเสาหลักแมลงนั่นเองครับผมนะแม่สุดยอดจริงๆเลยเว้ยโอเคนะครับนะมาต่อกันเลยดีกว่าผมนะสำหรับรอบนี้เนี่ยเราจะลองให้เจ้าโดมะมาปะทะกับซอมบี้กันบ้างครับผมนะเมื่อกี้เนี่ยชิโนบุทำได้ดีมากซึ่งเจ้าโดมะเนี่ยเป็นถึงอสูรข้างขึ้นก็คงต้องทำผลงานได้ไม่แพ้เสาหลักแน่นอนครับผมนะโอเคเป็นว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill ของน้องโดมะเลยดีกว่าผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย โอเคก็ตอนนี้มาแล้วนะโดมะโอ้โหตีหนึ่งทีตายครับนะโอเคแล้วตอนนี้ยังไงต่อละเอายังไงตอนนี้ทอมมี่ไปชิดแล้วทอมมี่ไปชิดแล้วโดมะอ๋อ คือรอเปิดพลังนี่เอง อ๋อที่ไม่ได้รีบนี่ไม่ใช่อะไรนะแต่แบบรอเปิดพลังโอ้ my god โดมานี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่เลยครับผมนะนี่คือพลังของอสูรข้างขึ้นที่2นั่นเองครับผมนะโอ้โหมันก็แน่อยู่แล้วเป็นอสูรข้างขึ้นมันก็ต้องโหดอยู่แล้วโอเคแต่ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของน้องโดมะ โอเคครับผมนะแล้วมาต่อกันในราวที่2กันเลยดีกว่าครับผมนะ โดยสำหรับกติกาในรอบนี้ก็คือผมใช้ทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยมาปะทะกับ monster ใน mod นั่นเองครับผมนะซึ่งในฝั่งของชิโนบุเนี่ยเราจะจับน้องเขามาปะทะกับอสูรนั่นเองครับผมนะก็คืองานถนัดของน้องเราเลยแหละนะครับผมนะ เดี๋ยวจะรีบไปไหนวะเจ๊นั่นแหละครับผมนะก็โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพอเป็นเจ้าอสูรแล้วเนี่ยชิโนบุจะทำผลงานได้เป็นอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคก็จะนี้ชิโนบุโอ้โหเปิดมาอย่างรวดเร็วกับแดชใส่อีกแล้วเอาว่ะโอ้โหคราวนี้ เฮ้ย เกินไปไหม อย่าพูดทันจบเลยเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะ แตกพ่ายหมดครับผมนี่คือแบบชิโนบุแบบพุ่งทีเดียวนี่หมดเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละนะพลังคนเสาหลักอ่ะก็คือเน้นความว่องไวอยู่แล้วผมว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผมนะโอ้โหชิโนบุนี่ สุดยอดจริงๆเลยอะโอเคครับผมนะแล้วมาต่อกันในฝั่งของน้องโดมะดีกว่าผมนะ โดยสำหรับน้องโดมะครั้งนี้เนี่ยผมจะจับมาปะทะกับ Demon Slayer ดีกว่าผมคือเป็นอสูรมันก็ต้องสู้กับนักล่าอสูรนั่นเองครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องโดมะจะสามารถทำผลงานออกมาได้ดีหรือไม่ก็คงต้องโหดอยู่แล้วแหละนะ โอเคว่าถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วเอ้ายังไม่ทันออกมาก็แตกหนึ่งแล้วก็นะโอเคตอนนี้ตัวที่2พุ่งมาแต่ไม่ทันครับผมนะโอเคตอนนี้เหลือทั้งหมด3ตัวด้วยกันครับผมนะเฮ้ยเร็วไปไหมอ่ะโอเคมาแล้วตอนนี้เลือก1-1แต่เฮ้ยไม่ทันประชิดได้สักตัวเลยโอเคตอนนี้มาแล้วก็พุ่งเข้ามาแล้วยังไงตอนนี้โอ้โหตีหมดแล้วไทยโอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ย รวดเร็วมากอ่ะนี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็เสร็จหมดแล้วครับผมนะโอ้โหโดมะ โอเคครับผมนะเรามาต่อกันในราวที่3กันเลยดีกว่าครับผมนะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะแต่สำหรับในราวที่3ครั้งนี้ครับผมนะผมจะให้เจ้าชิโนบุเนี่ยมาปะทะกับ นี่ครับผม นี่ แฮนเดมอนนั่นเองครับผมนะโอ้โหอสูรในตำนานนี่ก็บอกเลยนะซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่ากติกาในรอบที่3นี้นะครับผมนะผมจะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมาปะทะกับ monster ที่ระดับพิเศษเรียกระดับพิเศษแล้วกันนะโอ้โหพูดเหมือนกับจูจูตสึไคเซ็นเลยแต่นั่นแหละครับผมนะก็คือในคราวนี้เนี่ยขอให้เจ้าชิโนบุเนี่ยผมจะลองจับเจ้าชิโนบุเนี่ยมาปะทะกับเจ้าแฮนเดมอนดูดีกว่าผมนะคืออยากจะรู้ส่วนตัวไงคือว่าส่วนตัวว่าถ้าชิโนบุเนี่ยมาปะทะกับเจ้าแฮนเดมอนเนี่ยชิโนบุจะสามารถกำราบได้เร็วแค่ไหนอันนี้คือสงสัยส่วนตัวนะครับผมนะก็โอเคครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมนะไปกันเลย โอเคครับผมแล้วจอนี้โอ้โหมาแล้วแต่เอาว่ะชิโนบุออกมาแล้วแต่ว่า อุ้ยเอาว่ะตัวนี้โอ้โหแอนมอนเปิดขึ้นมาแต่ชิโนบุยังไงโอ้โหเอาว่ะตีเอ้ย โอ้ไม่โกเฮ้ยขนลุกเลยท่านผู้ชมโอ้โหคือแบบเร็วมากไม่จะเร็วไปไหนวะโอ้คือตอนแรกคือตกใจนะครับผมนึกว่าตีไม่เข้าแต่ไม่ใช่ โอ้โหเลือด130ก็130เถอะชิโนบุตบหมดครับผมนะภายในแป๊บเดียว นี่แหละครับผมนะพลังแห่งเสาหลักแมลง นี่แหละคือพลังแห่งเสาหลักจริงๆครับผมนะโอ้โหโคตรน่ากลัวจริงๆเลยนะครับผมนะสุดยอดเลยจริงนะครับโอเคครับผมนะเรามาต่อกันที่ฝั่งของน้องโดมาดีกว่าผมนะครั้งนี้เนี่ยผมจะจับน้องโดมามาปะทะกับนี่ครับผมนี่ สามอะไรดี3คนแล้วกัน3ตัวประกอบครับนะโอ้โหเรียกอย่างนั้นก็สงสารน้องนะครับผมนะก็เอาว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจับน้องโดมาเนี่ยมาปะทะกับน้องซาบิโตะมากุโมะและน้องมุราตะดีกว่าผม เห็นไหมว่าคือเราก็ต้องเพิ่มระดับไปตามคู่ต่อสู้ไงคือแบบอีกฝั่งมาถึงอสูรข้างขึ้นนะครั้งนี้ผมเลยเพิ่มน้องมุราตะเข้ามาครับแบบเผื่อความโชคดีของเขาจะช่วยเพื่อนร่วมทีมบ้างนะครับผมก็แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าน้อง3คนนี้จะสามารถเอาชนะโดมะได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคตอนนี้ว่าโอ้โหมาแล้วตัวเปิดซาลังใส่ก่อนเลยแต่ว่าเฮ้ยเอาว่ะปลาวาลีมากับนะมาคุโบะปลาวาลีมาแต่ซาบิโตะใส่ก่อนครับนะซาบิโตะใส่ก่อนโอเคตอนนี้เหลือ เอ้า โอ้โหหมดแล้ว เร็วไปไหม เฮ้ยรู้สึกว่าโดมานี่ก็โกงเหมือนกันนะจะว่าโกงหรือเก่งดีก็ว่าโกงนะเพราะว่าดูดิมันเปิดอาณาเขตแล้วดูแม่งอารมณ์แบบกลางอาณาเขตเลยอะจะโกงไปไหนถามจริง โอเคครับนะและแล้วเราก็มากันถึงรอบสุดท้ายราวที่4นั่นเองครับผม โอเคครับนะแต่รอบสุดท้ายนี้นะครับผมจะจับตัวละครทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมาปะทะกันเลยตรงๆนั่นเองครับผมนะวัดกันตรงๆไปเลยครับนะซึ่งผลจะออกมาเป็นยังไงเราก็ต้องติดตามชมกันถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างน้องโดมะกับน้องชิโนบุใครจะเป็นผู้ชนะกันไปในรอบนี้ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วโอ้โหชิโนบุพูดมาก่อนเลยครับนะอ้าวว่ะโดมะอุ้ยโดมะตีไม่โดนครับนะแต่ชิโนบุว้าไปข้างหลังแล้วยังไงตอนนี้โดมะเฮ้ยเจ็บอยู่โดมะแต่ชิโนบุก็เจ็บอยู่ครับนะแล้วก็ โอ้โหยังไง ชิโนบุโอ้โห เรียบร้อยครับผมไม่ทันจริงๆว่ะแต่ว่าเฮ้ยถือว่าชิโนบุนี่ก็ทำให้โดมะเจ็บอยู่เหมือนกันนะดูดิ โอ้โหเลือดเหลือ270กว่านะครับผมนะถือว่า ทำให้เจ็บได้อยู่นะไม่ได้แย่เลยนะครับผมแต่ก็ซึ่งผลเนี่ยก็จะออกมาตามในมังงะเลยนะครับผมนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับผมนะเอาเป็นว่าโดมะเขาโหดอยู่แล้วไงช่วยยังไงชิโนบุก็ยังไงชิโนบุคนเดียวก็สู้ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติผมเอาตัวช่วยมาให้น้องชิโนบุอะน้องชิโนบุจะสามารถเอาชนะได้ไหม เอางี้งั้นรอบนี้ครับนะผมจะลองใหม่ผมจะลองใหม่เลยผมจะนำน้องคานาโอะและน้องคานาเอะมาช่วยด้วยนั่นเองครับผม คือแบบวัดกันไปเลยผมจะให้พี่น้องตระกูลผีเสื้อเนี่ยมาลองช่วยกันดูนะครับดูซิว่าถ้าเกิดว่าใช้พลังมิตรภาพ3คนแล้วเนี่ยจะชนะไหม มันจะแบบชนะอยู่ไหมโอเคครับนะงั้นก็เสกมาเลย นี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวกว่าสามพี่น้องตระกูลผีเสื้อพูดซะเป็นทางการเลยนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า3คนนี้เนี่ยจะช่วยกันกำจัดโดมะลงได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคตอนนี้โดมะมาแล้วนะโอ้โหตอนนี้ทั้ง3คนปล่อยพลังเข้าไปกันนะเอาว่ะปานบุปผาก็มานะปานบุปผาปานแรงทั้งหมดตอนนี้ยัดไปที่โดมะนะโดมะเลือดอยู่340อู้จะเจ็บอยู่เจ็บอยู่โดมะปล่อยพลังหรือไม่เราตอนนี้ตบกับใครอยู่ไม่รู้เฮ้ยโอ้โหนัวมากนัวมากจังหวะนี้วันนี้ยังไงยังไงโอ้โหมองไม่เห็นแล้วกันนะเอาว่ะมั่วมากนะตะลุมตุมบอลว่าตอนนี้เฮ้ยตอนนี้แตกเป็น1คนแล้วกันนะใครตายก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เฮ้ยเหลือสุดท้ายโอ้โห เรียบร้อยครับผมไม่รอดจริงๆอ่ะ โอ้เสียดายโอเคครับนะผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปแล้วก็คือน้องโดมะเป็นผู้ชนะไปนะครับผมนะโอ้โหคือเสียดายมากเลยนะค่ะให้พี่น้องผีเสื้อมารุมแล้วก็ยังไม่รอดจริงๆนะครับนะ โอเคนะครับนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสับการปะทะกันระหว่างน้องชิโนบุและน้องโดมะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมนะ ก็แน่นอนแหละครับผมนะก็ต้องยอมรับว่าน้องโดมะเนี่ยพลังเขาแบบสุดจริงๆอ่ะคือเป็นแบบอสูรข้างขึ้นที่แบบโหดมากนะครับผมนะก็ต้องน่ากลัวเป็นธรรมดาเลยนะก็อย่างที่บอกไปครับผมอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสังเวียนแห่งนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้ตัวละครตัวไหนมาปะทะกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะก็โอเคสำหรับนี้ผมkoontang gamerzก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม bye จ้า